หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อาสาโทลสกะ ว่าด้วยการเดาะกฐินเพราะความสมหวังสิบสองกรณี สามร้อยสิบเก้า ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวร ได้ตามที่หวังไม่ผิดหวัง มีความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรนี้นอกสีมานี่แหละ จะไม่กลับ ให้ทำจีวรนั้น การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยทำจีวรเสร็จ ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวร ได้ตามที่หวังไม่ผิดหวัง มีความคิดอย่างนี้ว่า จะไม่ให้ทำจีวรนี้จะไม่กลับ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยตกลงใจ ภิกษุกรานกฐินแล้ว หลีกไปด้วยหวังว่า จะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมาเข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวร ได้ตามที่หวัง ไม่ผิดหวัง มีความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรนี้นอกสีมานี่แหละ จะไม่กลับ ให้ทำจีวรนั้น จีวรที่ภิกษุนั้นให้ทำอยู่นั้นเกิดเสียหาย การเดาะกฐินของภิกษุนั้น ชื่อว่ากำหนดด้วยผ้าเสียหาย ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา มีความคิดอย่างนี้ว่า จะเข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนอกสีมานี่แหละ จะไม่กลับ เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนั้น ความหวังที่จะได้จีวรนั้นของภิกษุนั้นสิ้นสุดลง การเดาะกฐินของภิกษุนั้น ชื่อว่ากำหนดด้วยสิ้นหวัง ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมาได้ทราบข่าวว่า ในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้ว มีความคิดอย่างนี้ว่า เพราะในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้วจะไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนอกสีมานี่แหละ เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนั้น ได้ตามที่หวังไม่ผิดหวัง มีความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรนี้นอกสีมานี่แหละ จะไม่กลับ ให้ทำจีวรนั้น การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่า กำหนดด้วยทำจีวรเสร็จ ภิกษุกรานกฐินแล้ว หลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา ได้ทราบข่าวว่า ในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้ว มีความคิดอย่างนี้ว่า เพราะในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้วจะไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนอกสีมานี่แหละ เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนั้น ได้ตามที่หวังไม่ผิดหวัง มีความคิดอย่างนี้ว่า จะไม่ให้ทำจีวรนี้จะไม่กลับ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยตกลงใจ ภิกษุกรานกฐินแล้ว หลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับอยู่นอกสีมา ได้ทราบข่าวว่า ในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้ว มีความคิดอย่างนี้ว่า เพราะในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้วจะไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนอกสีมานี่แหละ เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนั้น ได้ตามที่หวัง ไม่ผิดหวัง มีความคิดอย่างนี้ว่า จะให้ทำจีวรนี้นอกสีมานี่แหละ จะไม่กลับ ให้ทำจีวรนั้น จีวรที่ภิกษุนั้นให้ทำอยู่นั้นเกิดเสียหาย การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยผ้าเสียหาย ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับอยู่นอกสีมา ได้ทราบข่าวว่าในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้ว มีความคิดอย่างนี้ว่า เพราะในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้วจะเข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนอกสีมานี่แหละ จะไม่กลับ เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวัง ว่าจะได้จีวร แต่ความหวังว่าจะได้จีวรนั้นของภิกษุนั้นสิ้นสุดลง การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยสิ้นหวัง ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนั้น ได้ตามที่หวังไม่ผิดหวัง ให้ทำจีวรนั้น ทำจีวรเสร็จแล้วได้ทราบข่าวว่า ในอาวาสนั้นกฐินเดาะเสียแล้ว การเดาะกฐินของภิกษุนั้น ชื่อว่า กำหนดด้วยได้ทราบข่าว ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา มีความคิดอย่างนี้ว่า จะเข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนี้นอกสีมานี่แหละ จะไม่กลับ เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวร แต่ความหวังว่าจะได้จีวรนั้นของภิกษุนั้นสิ้นสุดลง การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ากำหนดด้วยสิ้นหวัง ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนั้น ได้ตามที่หวังไม่ผิดหวัง ให้ทำจีวรนั้น ทำจีวรเสร็จแล้วคิดว่าจะกลับจะกลับ ล่วงคราวกฐินเดาะนอกสีมา การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่า กำหนดด้วยล่วงเขต ภิกษุกรานกฐินแล้ว หลีกไปด้วยหวังว่าจะได้จีวร คิดว่าจะกลับ อยู่นอกสีมา เข้าไปยังที่ซึ่งมีหวังว่าจะได้จีวรนั้น ได้ตามที่หวังไม่ผิดหวัง ให้ทำจีวรนั้น ทำจีวรเสร็จแล้วคิดว่าจะกลับจะกลับ กลับมาทันกฐินเดาะ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่าเดาะพร้อมกันกับภิกษุทั้งหลาย อาสาโทลสกะจบสกะ